เฮ้ยวินรีบๆมานะวิน
วิน เราขี้เกียจไปโรงเรียนอ่ะ
ทำไมล่ะ
เพื่อนเพื่อนจะว่าเราอ่านหนังสือไม่ออก
อย่าคิดมากไปเลย เดี๋ยวก็อ่านหนังสือออกเอง
ขอให้นักเรียนทุกคนกรุณารีบลงมาทำเวรที่รับผิดชอบด้วยนะครับ
เฮ้ยฟิวทำอะไรอยู่อะ ทั้งหมดตรงนักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ นักเรียนนั่งลงได้ค่ะ ครูจะมาสอนเรื่องคำที่มีตัวการันค่ะคำที่มีตัวการันเราจะเห็นสัญลักษณ์อะไรคะ สัญลักษณ์อะไร เป็นเครื่องหมายการันให้นักเรียนยกตัวอย่างคำที่มีตัวการันใครยกตัวอย่างได้บ้าง
สัญลักษณ์ครับ
ผลลัพธ์ครับ
เก่งมากเลยค่ะนักเรียน เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างคำศัพท์ห้าคำให้นักเรียนลองฝึกอ่านดูนะคะคำที่มีตัวการัน ต่อไปนะคะคุณครูจะให้นักเรียนอ่านคำที่มีตัวการันค่ะคำที่หนึ่งเด็กหญิงลัคนาค่ะ
โทรศัพท์ครับ
ถูกต้องค่ะคำที่สองเด็กชายเอกปวินครับ
โทรศัพท์ครับ
ถูกต้องค่ะคำที่ห้าเด็กชายธนวิทย์ครับ เด็กชายธนวิทย์อ่านได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ เราขี้เกียจไปโรงเรียนอ่ะ เพื่อนเพื่อนจะว่าเราอ่านหนังสือไม่ออกว่าเราอ่านหนังสือไม่ออก
สงสารฟิวจังเลย อ่านหนังสือก็ไม่คล่อง เพื่อนชอบล้อ จะทำยังไงดีพิมพ์
ไม่รู้จะไปช่วยทำไมวันๆเล่นแต่เกม
อย่าคิดแบบนั้นสิ เราเป็นเพื่อนกันเรามีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกัน
เพลช่วยคิดบ้างดิ
นี่ไงเรากำลังค้นหาข้อมูลจาก YouTube อ๋อ นึกออกแล้ว จะพาไปฝึกอ่านจาก YouTube ในห้องกสทช.
วันนี้เดี๋ยวเราจะมาอ่านกลอนแปดเรื่องผู้ชนะค่ะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้าที่เป็นกลอนแปดเรื่องผู้ชนะหาเจอหรือยังคะ
อยู่เลยคะ
เจอแล้วค่ะ ย่อหน้าที่สองคุณครูขออาสาสมัครหนึ่งคน ใครจะเป็นคนอ่านคะ
ผมครับ
โอ้ย่อหน้าที่สามใครเป็นคนอ่านคะ
ผมครับ
โอ้
ย่อหน้าที่สามต่อไปนะคะ ย่อหน้าที่สามของเด็กชายธนวิทย์ค่ะ
เมื่อทำการสิ่งใดใจจดจ่อ คอยเติมต่อตั้งจิตไม่คิดทำด้วยใจเป็นชีวิตคอยติดตาม บรรเกิดผลงอกงามตามต้องการ
เยี่ยมเพื่อนเยี่ยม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  เห็นไหมฟิล ถ้าเรารู้จักใช้โซเชียลให้มีประโยชน์มันก็มีประโยชน์ต่อตัวเรา แต่ถ้าเราใช้ไปในทางที่ผิดมันก็มีโทษต่อตัวเราเช่นกัน
ขอบใจเพื่อนที่ช่วยเหลือเราในครั้งนี้
ไม่เป็นไรฟิลมีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกัน พวกเรามีจิตอาสาทำดีด้วยหัวใจอยู่แล้ว ฟิลเห็นไหมการศึกษาเป็นสิ่งที่ไม่มีวันสิ้นสุด ผู้ปรารถนาความเจริญในการประกอบกิจการงานจะต้องหมั่นเอาใจใส่และแสวงหาความรู้ให้เพิ่มพูนอยู่เสมอ มิฉะนั้นจะกลายเป็นผู้ที่ล้าสมัยเป็นพระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่เก้าจำไว้นะฟิล